ทุนการศึกษาของนักเรียนนักศึกษานะครับที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยที่เขาให้ทุนการศึกษา สามารถจะนำไปใช้จ่ายในเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งเราพูดคุยกันไปแล้วนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังกล่าว สามารถจะให้ทุนการศึกษานักเรียนนักศึกษาที่เป็นผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นไปตามระเบียบว่าด้วยรายจ่ายเกี่ยวกับทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งสามารถใช้อะไรได้บ้างเนี่ยนะครับ เขากำหนดเอาไว้ในข้อ สิบ นะครับ ในข้อ สิบ ของระเบียบเนี่ยค่าใช้จ่ายสำหรับทุนการศึกษานะครับ ให้เบิกจ่ายเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับค่าเล่าเรียน ค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าบำรุง ค่าหน่วยกิต และค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ตามอัตราที่สถาบันการศึกษากำหนดนะครับ แต่ว่าไม่เกินปีการศึกษาละ สามหมื่นสามพัน บาทต่อคนนะครับ นี่คือ เงินทุนการศึกษานะครับ สา- สามารถที่จะนำไปใช้จ่ายในเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับ